สามผู้เล่น
อาญาลำเนี่ยแรงสินอนดีแล้ว
อ้าว ครบหอบอีกหอบหนึ่งหัวขบวนมาหอบหอบที่สามแล้ว หอบที่สามแล้วเด้อมอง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  เออ เอาเบิ่งเด้อบัดนี้เพิ่นสิถาม เพิ่นสิถาม สวัสดีแม่ปู
โอ้ยพวกผู้ข้ามาจากผู้ละ บ้านมันคำท่อง นี่เขาว่าลูกหลานนี่แหละผู้เคลื่อนไม่ ใส่หยาเต็มว่าสิมาคุ้มคำ เอาพระพุทธมานำ เอาพระธรรมมาทรงเอาพระสงฆ์บางพอมาไว้ให้รักษาจะได้ แนวนำมาถึงต้องมีแห่ลูกท้องมองกลัว พร้อมทั้งใจยิ่งพร้อมหมูหมาเป็ดไก่หายก็แดกกีฬานำมาให้
เอาไปคอมเมนต์หลังบ้านให้หน่อยนะคะ
ขันเงินพร้อมขันทอง
แม่ปูคอมเมนต์หลังบ้านให้หน่อยนะคะ
พร้อมหมอนได้น้อย พอหงน่วม ร่วมมาไว้ถึงไฟถึงไม่ขีดมีแต่ผ้าบกจุกนั่นก็พองเสียม เตรียมมาไว้ถึงไฟถึงไม่ขีดมีแต่ผ้า
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
ต้องเตรียมมาไว้ของอยาก
รอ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 อยู่ตรงนั้นรออยู่ตรงนั้นรออยู่ตรงนั้น
โอ้ยจังว่าสิมาขอนี่ล่ะมาขออยู่นั่งนี่ล่ะ เจ็บว่าสมเด็จแท้ที่แม่นี่ว่าจังไงเนาะ เพิ่นอนุญาตบ่ เอามาให้เบิดทุกแนว มาใช้เงินคำขังแก้วแนวบ่มา แนวขี้ข้านกับแนวไข่แนวคอยบ่มา บ่มา มาจังได๋หมู่เฮา ใช่โยบ่
ใช่โย ใช่โย
จะวันได้แก้วขอทองเที่ยวถึงไงเด้อ บัดหาจะยิ่งขึ้นทูไทยตีนใจ อย่าที่มีบาปให้น้ำเสียนอย่าทำตีน ยิ่งดี ด้วย ได้เงี้ยงามหลังใหม่ ทั้งแม่บันไดพร้อมลูกเต้าหัวห่าวชื่นส้ม ลมพัดกับมวยลมช่วยกับวด ทองเด้อมีแต่ตัวไปหนีมีแต่ของงามๆมีแต่ของดีๆ
เดี๋ยวค่อยสิเฮ็ดล้างให้เจ้าเจ้าอัน ค่อยสิเฮ็ดข้างภาพล้างให้
เฮียน เฮียนอันนี้
ต้องล้างนำ
ชื่อว่าจังได
ต้องเอาอัลบั้มล้างเป็นรูปดอกจันมามันต้องล้าง
เฮียนหลังนี้ ชื่อว่าเท่า คำพูนเท่าบุญมัน ชื่อว่าท้าวคำคูณตะบุญมัน บันไดนี่ชื่อว่าท้าวบุญคง
เอาโทรศัพท์ไปส่งก็ได้ตัวจังส่งเอา
ขางตรงชื่อว่าท้าวองอาจ เพียงพื้นกลางกระเบียงพื้นกลางชื่อว่าท้าวบุญเย็น ฝาเส้นชื่อว่าท้าวจักจือ ดังกะยวดคืนชื่อว่าท้าว ข้ามแสงฝาละเนี่ยชื่อว่าท้าว อละไม อกไก่ชื่อว่าท้าวบุญถมปันลงชื่อว่าท้าวลาบุญหนา หลังคาชื่อว่าท้าวปกป้องหน้า หน้าต่างนี่ชื่อว่าท้าว บุญใสบ่เจ้าเนี่ย พวกเสานี่ชื่อว่าท้าว บุญสมาน สร้างขึ้นแล้วงามดีองตองบุญมั่นบุญเยินนอนกลางคืนก็สิมีโชคนอนกลางเว้นสิบ่มีโรคมาเบียดเบียนนี่ล่ะเฮียนพระอินทร์เพิ่นแต่งเพิ่นยังแบ่งมาให้ผู้ขา เพิ่นยังแบ่งมาให้เป็นมูลไปอยู่คำพูดมูลมังงัวกล้วยอ่าง รถล่าอ่างอาสร้างหาเต็มถุน
นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง
เขาเปียกมูลเต็มสางต้มเหล้าเมื่อเลี้ยงลูกเต้าอยู่ทรงกินเย็นข้อก็สิบ่เห็นเว้นก็สิบ่มาใกล้เรียกว่า
โอเค ยัง เดี๋ยวค่อยได้กินเดี๋ยวค่อยได้กิน ทำอะไรก่อน
มีแต่ได้ครับได้มีแต่ดีครับดี ผู้เจ้าต้องลองท่องคำนำค่ะ
นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
วัฒนาทรงให้มีเงินใช้อ่างถุงเด้อไปใช้โยคนอนุญาต
ใช่อยู่
โย
แดดส่อง เอาเข้าบ้านแล้วประเทศนี้
อยู่ใส่เลย
เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดพิธีเด้อพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดพิธีเดี๋ยวตัดให้ไล่ก่อนเนาะ
แก้ว ใส่
เดี๋ยวกำลังเข้าบ้านแล้ว